สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการแดงปลาสวรรค์คลิปนี้เป็นประเด็นต่อจากคลิปที่แล้วก็คือเรื่องของพัดลมเคสนั่นเอง เล่าให้ฟังกันก่อนว่าคลิปที่แล้วผมทำอะไรยังไงถ้าใครยังไม่ได้ดูก็มุมบนขวาแถวนี้มีให้กดดูอยู่นะครับผมเปลี่ยนพัดลมเครื่องคอมพิวเตอร์ของผมให้มันเงียบลงนั่นเองแต่วิธีการติดพัดลมของผมเนี่ยผมจะมีพัดลมในเคสเพียงแค่สามตัวเท่านั้นอยู่ด้านหน้าตรงนี้นะครับให้ดูดลมจากด้านหน้าเข้าไปจากตะแกรงด้านหน้าตรงนี้เข้าไปนะครับแล้วก็เป่าอัดออกไปออกไปด้านหลังนะฮะ และยังไงต่อนะครับก็มีแค่นี้นะครับพัดลมหลังพัดลมบนพัดลมอะไรไม่มีทีนี้หลายๆคนก็เข้ามาคอมเมนต์ว่าเออลองติดพัดลมหลังดูลองติดพัดลมบนดูลองเพิ่มพัดลมลองเพิ่มอะไรดูเพื่อที่จะให้มันเย็นกว่าเดิมให้มันดีกว่าเดิมนั่นเองวันนี้ผมก็จะมาทดสอบและก็รายงานผลการทดสอบว่าเพิ่มพัดลมหลังเพิ่มพัดลมบนเย็นขึ้นดีขึ้นจริงหรือไม่ไปดูกันเลยดีกว่าเริ่มต้นที่วิธีการทดสอบของผมนะครับสเปคเครื่องก่อนสเปคเครื่อง ซี พี ยู เป็น Core ไอ เจ็ด แปดศูนย์แปดหก เค นะครับตัว Limited Edition การ์ดจอเป็น จี ที เอ็กซ์ หนึ่งพันแปดสิบ ไม่ตินะครับเป็น Founder Edition นั่นเองส่วนวิธีการทดสอบของผมนะครับผมล็อกรอบพัดลมทั้งหมดหกตัวของผมไว้เนี่ย หนึ่งพัน รอบ ก็คือพัดลมหมุนเท่ากันทุกการทดสอบนะครับส่วนการ์ดจอของผมผมล็อก limit อุณหภูมิไว้ที่ เก้าสิบสอง องศาสุดของการ์ดตัวนี้นะครับร้อนแค่ไหนก็ร้อนไปนะครับ เก้าสิบสอง องศาไม่น่าจะถึงอยู่แล้วก็ ให้มันร้อนไปได้เต็มที่เลยนะครับส่วนพัดลมของการ์ดจอเนี่ยผมล็อกไว้ที่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับก็คือให้มันหมุนเร็วเท่ากันตลอดทุกการทดสอบนั่นเองทีนี้เรามาดูผลการทดสอบกันเลยนะครับเริ่มต้นที่สิ่งแรกก็คือ ซี พี ยู นะครับอุณหภูมิ ซี พี ยู ของเราตอนที่มีพัดลมด้านหน้าอย่างเดียวอุณหภูมิ ซี พี ยู อยู่ที่ หกสิบห้า องศาตอนที่เพิ่มพัดลมหลังเข้าไปหนึ่งตัวอุณหภูมิ ซี พี ยู อยู่ที่ หกสิบห้า องศาตอนที่เพิ่มพัดลมบนเข้าไปอีกหนึ่งตัวอุณหภูมิอยู่ที่หกสิบห้า องศานั่นหมายความว่าอุณหภูมิ ซี พี ยู ไม่เปลี่ยนแปลงไปเท่ากันทุกการทดสอบนั่นแหละครับ เย็นเท่าเดิมนะครับถามว่าทำไม พัดลม ซี พี ยู นะครับถ้าคุณจะสังเกตเห็นก็คือผมใช้ชุดน้ำนะครับชุดน้ำอยู่ด้านหน้าตรงนี้ไม่ว่าคุณจะติดพัดลมเพิ่มแค่ไหนชุดน้ำก็จะได้รับลมเย็นจากหน้าเคสเป็นสิ่งแรกนะครับก็คือลมเข้ามาเนี่ยมันผ่านชุดน้ำอยู่แล้วนะครับดังนั้นอุณหภูมิ ซี พี ยู ไม่เปลี่ยนก็ไม่ใช่เรื่องแปลกนะครับต่อมามาดูที่อุณหภูมิการ์ดจอกันบ้างดีกว่านะครับอุณหภูมิการ์ดจอ ตอนมีพัดลมหน้าอย่างเดียวเจ็ดสิบเก้าองศาครับตอนเพิ่มพัดลมหลังเข้าไปอยู่ที่เจ็ดสิบแปดองศาตอนที่เพิ่มพัดลมบนเข้าไปหนึ่งตัวอยู่ที่เจ็ดสิบเจ็ดองศา เย็นลงอย่างละหนึ่งองศานะครับถามว่าทำไมนะผมก็มีเหตุผลเช่นเดียวกันเพราะว่าการ์ดจอตัวนี้มันเป็น Founder Edition นะครับเป็นแบบว่าที่เป็น NVIDIA Design มานั่นเองพัดลมของเขาเป็น blower อยู่ตรงนี้นะครับนั่นหมายความว่าพัดลมมันดูดลมเข้าจากตรงนี้เลยนะครับ แล้วก็ผ่าน heat sink ผ่านอะไรของมันไปเป่าออกหลังเคสตรงๆนะครับไม่ได้ยุ่งกับเรื่อง flow เรื่องอะไรในเคสเพียงแค่ว่ามันต้องการลมเย็นแค่ตรงนี้เท่านั้นนะครับซึ่ง พัดลมตัวนี้ครับ มันเป่าลมเย็นขึ้นมานี่ไง มันดูดลมเย็นเข้ามาในเคสตรงนี้แล้วนะครับ ดังนั้นอุณหภูมิการ์ดจอก็เลยไม่เปลี่ยนแปลงมากสักเท่าไหร่นะฮะ ก็มีเล็กน้อยนะ เพราะว่าพอติดพัดลมเพิ่มเข้าไป flow ลมมันก็เพิ่มมากขึ้นนิดนึงนะฮะ ต่อมามาดูที่ เอส เอส ดี กันบ้างดีกว่านะครับ จากคลิปที่แล้วพอเปลี่ยนพัดลม เอส เอส ดี ร้อนกว่าเดิม ในคลิปนี้นะครับ ตอนที่มีพัดลมหน้าอย่างเดียว เอส เอส ดี ตัวบนตัวนี้นะครับอยู่ที่ ห้าสิบ องศา พอติดพัดลมหลังเพิ่มเข้าไปนะครับอยู่ที่ สี่สิบแปด องศา พอติดพัดลมบนเพิ่มเข้าไปอีกอยู่ที่ สี่สิบเจ็ด องศา เอส เอส ดี เราเย็นลง แล้วถามว่าทำไมมันถึงเย็นลง เพราะว่า เอส เอส ดี มันไม่ได้มีระบบระบายความร้อนอะไรของมันนะครับมันอาศัยมันอาศัยลมที่มันผ่านในเคสนี่แหละ ในการระบายความร้อนนะครับ พอเราติดพัดลมเพิ่มเข้าไป flow มันก็เยอะขึ้นนะครับ มันก็มีการดูดลมร้อนจากบริเวณตรงนี้นะครับที่หลายๆคนมาคอมเมนต์ว่าลมร้อนมันอมอยู่มันไม่ถูกถูกดูดออกไปเร็วๆนะครับ ก็นั่นแหละครับ ติดพัดลมมันก็เลยดูดความร้อนออกไปได้ดีขึ้น มันก็เลยเย็นขึ้นนั่นเอง ส่วน เอส เอส ดี ตัวล่างตรงนี้นะครับ ก่อนที่ว่าจะใส่พัดลมเพิ่มมีแค่พัดลมหน้าอยู่ที่ สี่สิบ องศา พอใส่พัดลมหลังเข้าไปอยู่ที่ สามสิบเก้า องศา พอใส่พัดลมบนเข้าไปอยู่ที่ สามสิบเจ็ด องศา ก็เหตุผลเดียวกันนะครับ เย็นลงกว่าเดิม ต่อมา power supply ไม่เกี่ยวหรอกนะครับ เพราะว่ามันดูดลมเข้าด้านล่างออกด้านหลังของมัน สามสิบเจ็ด องศาเท่ากันทุกการทดสอบนะฮะ ต่อมาเรามาดูอุณหภูมิภายในเคสกันบ้างดีกว่า เพราะว่าเคสของผมเนี่ยมันมีเซ็นเซอร์อุณหภูมิอยู่ เห็นไหมที่มันห้อยๆอยู่ตรงเนี้ยเนี่ยสีส้มๆเนี่ยมีเซ็นเซอร์พวกนี้อยู่นะครับ ก็คืออยู่ที่ด้านหน้านะครับ อยู่ในตะแกรงด้านนี้ตรงนี้นะครับ เป็นลมเข้า อยู่ด้านหลังเป็นลมออก แล้วก็อยู่ตรงนี้นะครับ เป็นอุณหภูมิโดยรวมภายในเคสนั่นเอง เริ่มต้นที่ลมเข้ากันก่อน ห้องผมเปิดแอร์ตอนที่ทดสอบนะครับ อุณหภูมิลมเข้าอยู่ที่ ยี่สิบสี่จุดห้า ยี่สิบสี่จุดหนึ่ง ยี่สิบสี่จุดแปด ก็เฉลี่ยว่า ยี่สิบสี่ นะครับ อุณหภูมิอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบสี่ องศา อุณหภูมิห้องของผม ดูดลมเข้าเข้าไปนะครับ ส่วนอุณหภูมิในเคสนะครับ อันนี้เป็นอะไรที่น่าสนใจมากๆ แล้วผมก็ยังหาคำตอบไม่ได้เช่นเดียวกัน ตอนที่มีพัดลมหน้าอย่างเดียว ยี่สิบเจ็ดจุดสี่ องศา แต่พอเพิ่มพัดลมหลังเข้าไปครับ อุณหภูมิเคสขึ้นมาอยู่ที่ สามสิบจุดสาม องศา ร้อนกว่าเดิม คือผม run test อยู่ สองสาม รอบ แล้วผลเป็นแบบนี้ทั้ง สองสาม รอบ ผมก็งงเหมือนกันว่ามันเกิดอะไรขึ้น แต่พอเพิ่มพัดลมด้านบนเข้าไปนะครับ อุณหภูมิเคสเป็นไปตามคาดแล้วครับ ลงมาเย็นกว่าเดิมอยู่ที่ ยี่สิบหกจุดเจ็ด องศา ลงมาเย็นแล้วนะครับ โอเค แต่มันแปลกมากพอใส่พัดลมหลังอย่างเดียวเนี่ย กลับร้อนกว่าเดิมนะครับ ส่วนอุณหภูมิลมออกนะครับ ก็คืออยู่ด้านบนตรงนี้นะครับ ใกล้ๆตะแกรงด้านหลังเคส ตอนนี้มีพัดลมหน้าอย่างเดียวเนี่ยอยู่ที่ สามสิบห้าจุดแปด องศา ที่บอกนั่นแหละครับ ก็คือลมมันไม่ถูกดูดไม่ถูกระบายออกไป มันก็เลยร้อนนั่นเอง พอติดพัดลมหลังเข้าไปเย็นเลยทีนี้นะครับ สามสิบสามจุดเก้า องศา ติดพัดลมบนเพิ่มเข้าไปเย็นกว่าเดิมอีกนะครับ สามสิบ เอ็ดจุดสอง องศา ครับ เย็นทีนี้นะครับ แล้วก็จะมีคนถามว่าทำไมผมไม่ติดพัดลมข้างบนสองตัวถูกต้องไหมครับ เพราะว่าเคสเนี้ยมันติดได้สองตัวก็จริง แต่ถ้าเกิดคุณใส่ชุดน้ำเนี่ย หัวของชุดน้ำนะครับ แล้วก็ท่อสายยางของชุดน้ำเนี่ย มันจะชนกับพัดลมตัวแรกนะครับทำให้มันใส่ไม่ได้นั่นเองนะครับ มันก็เลยใส่ไม่ได้ ผมก็เลยใส่พัดลมบนเพียงแค่ตัวเดียวด้านหลังตรงนี้นะครับ เนี่ยจริงๆผมเตรียมพัดลมมาเพียบเลยเห็นไหม แต่ไม่ได้ใส่นะ เพราะมันใส่ไม่ได้นั่นเอง ก็สามารถสรุปได้ว่านะครับการทดสอบนี้ ติดพัดลมเพิ่มมีผลไหม มีผลนะแต่ก็ขึ้นอยู่กับการจัดทางลมภายในเคสของคุณ แล้วก็ฮาร์ดแวร์ภายในเคสของคุณด้วยนะครับ อย่างเช่นของผมเนี่ยผมเอาหม้อน้ำ ซี พี ยู ไว้ด้านหน้า คุณจะเพิ่มพัดลมแค่ไหน อุณหภูมิ ซี พี ยู มันก็เท่าเดิม เพราะมันยังได้ลมเย็นจากด้านหน้าอยู่เหมือนเดิมนะครับ หรืออย่าง เอส เอส ดี เนี่ยโอเค พอเราระบายความร้อนได้เร็วขึ้น ภายในเคสมันเย็นขึ้น เอส เอส ดี ของเราก็เย็นขึ้นแบบนี้นะครับ มันก็ขึ้นอยู่กับ แต่ละเคสแต่ละปัจจัยนะมันแตกต่างกันไปมากๆนะครับ อันนี้หรือเปลี่ยนการ์ดจออุณหภูมิก็เปลี่ยนอีกนะ แต่ถ้าเกิดสุดท้ายแล้วเนี่ยจะให้ผมสรุปจริงๆว่าควรติดพัดลมเยอะแค่ไหน คุณต้องไป balance เอาเองครับว่าคุณต้องการจะเย็นสุดขั้วหรือคุณต้องการจะ กลางๆ หรือจะเงียบนะครับ อย่างเช่นของผมเนี่ยจากคลิปที่แล้วผมต้องการเครื่องที่เงียบ ผมก็เลยติดพัดลมเพียงแค่สามตัวนะครับพัดลมน้อยเครื่องก็เงียบกว่าเดิมนะครับแล้วก็พัดลมดีเครื่องก็ยิ่งเงียบกว่าเดิมอีกแบบนี้ ผมก็เลยเลือกติดแค่สามตัวตรงนี้แล้ว อุณหภูมิมันก็อยู่ในระดับที่รับได้อยู่แล้วนะครับ ก็คือ ซี พี ยู หกสิบห้า การ์ดจอ เจ็ดสิบเก้า แปดสิบ ประมาณนั้นนะครับ อันนี้เป็นโหลดจำลอง Power Mac ด้วยนะครับ ที่ว่ามันแบบดึงให้เครื่อง ร้อยเปอร์เซ็นต์ตลอดเวลานะครับ การใช้งานจริงเครื่องมันก็ไม่ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ตลอดเวลาทั้งแบบ ซี พี ยู การ์ดจอตลอดเวลาขนาดนั้น มันก็เย็นกว่านี้ได้อีกนะครับ ลองกลับไปดูคลิปเก่าผมก็ได้ เทสมาเย็นกว่านี้มากๆ เพราะตอนนั้นมันเป็น เทส ที่ว่า render วิดีโอนั่นเองนะครับ ก็ประมาณนี้นี่แหละครับ เห็นผลแต่คุ้มค่ากับการลงทุนไหมขึ้นอยู่กับเครื่องของคุณนะครับ แล้วก็ขึ้นอยู่กับความเย็นที่อยากได้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็อย่าลืมติดตามรายการแดงปลาสวรรค์ได้ที่ Facebook YouTube และเว็บไซต์ลิงก์อยู่ในคำอธิบายวิดีโอแล้วก็ไลฟ์ทุกวันอาทิตย์สำหรับวันนี้แดงปลาสวรรค์สวัสดีครับ